คะน้าทั้งนั้นเลยนะคะ นอนเก็บเลยนะจ้า เยอะมาก สวยๆค่ะคะน้าสวยๆ เห็นไหมกอใหญ่มากค่ะ เป็นคะน้าธรรมชาติค่ะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ กลางป่ากลางดงก็มาเก็บเอาเลยนะคะ นอนไขว่ห้างเก็บเอาเลยนะจ้า พี่น้องป้องปายค่ะ เยอะมาก นี่ค่ะ คะน้าทะเลค่ะคะน้าทะเลของจริงนะคะ ของจริงไม่ต้องซื้อต้องหาค่ะ แช่เกลือไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็ เก็บผักมาแล้วก็เรียบร้อยค่ะเก็บผักคะน้าทะเลนะคะคราวนี้ก็แช่น้ำเรียบร้อยเดี๋ยวสาวพิจิตรจะแช่สักชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนนะคะถึงจะเอามาทำกินค่ะ ค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าให้เอาแช่เกลือจักชั่วโมงสองชั่วโมงค่อยเอามาเฮ็ดกินเนาะจ้ะนี่กะคลิปนี่กะผักคะน้าค่ะไปเก็บคะน้าทะเลมาก็ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้าเดี๋ยวจะไปหาคลิปหาอะไรดีๆมาให้ชมอีกนะคะตอนนี้ก็ผักกำลังเกิดเกิดบางอย่างก็ยุบลงไปแล้วแต่บางอย่างก็กำลังเกิดจ้า ขอขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้าที่ติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะมักกะแชร์บ่มักกะไลค์ด้วยเจ้าค่ะบ๊ายบายค่ะอยู่ดีมีแห่งสุผู้สุคนสวัสดีจ้า